แซ่บคือเก่า ถาดยังไงเครื่องเน้นๆเลยค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างคิดอยากไหมจ๊ะ คิดอยากมาเด้อมาเด้อว่ามากปากเปียกสาวเดือนมา
Oh.
อืม อืม อร่อย
Mm.
อืม อืมอร่อยอืมอันนี้กุ้ง กุ้งดอง อืม เดี๋ยว อ้าวเด้อทัว
Deux, trois, deux,
สวัสดีค่ะสาวเดือนชาแน
concept,
ลแซ่บๆน้ำได้กินข้าวกับหยัง
concept, comme, comme, comme caille et comme, et comme calotte.
ไข่ ซุปอุลง กินกับซุปค่ะพี่น้องซุปอุด้งนะจ๊ะที่เราหมักเนาะ วันนี้สาวเดือน วันนี้สาวเดือนได้ตำถาดเน้นๆเครื่องเยอะๆเลยค่ะพี่น้องค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะกุ้งหอยปูปลา <laughs> มีมีกุ้งค่ะพี่น้องกุ้งดองซีอิ๊วเนาะค่ะเนาะ
Mmh, แล้ว
มีหอยเชอรี่มีปลาหมึกมีหมูยอมีปูอัด
อืมไข่มันยัง
แคบหมูข้าวปุ้น มีไข่ต้มค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ผักสาวเดือนกับมีอาญะมาแต่สวนค่ะพี่น้อง มีผักกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปตลาดต้องไปเล็มมาแต่สวน น่าสงสารค่ะชีวิตเป็นจังซี่แหละค่ะพี่น้องบ้านอยู่ทั้งเขาทั้งดอย ลงเขาลงดอยก็จะได้กินผักกินหญ้าของเขา <laughs> ไกลค่ะ รอคุณสามีก็ทำงานค่ะทำงานหามือหกมือติดกันค่ะส่วนสิส่วนสิหยุด นี่คนน้อยหยุดเว้าหลายเนาะพี่น้องเนาะมามามา <laughs> กินแซ่บกินนัวกับสาวเดือนคือเก่าตำ ตำถาดส้มตำ ตำส้มตำบ้านๆเราเลยค่ะเนี่ยไปเก็บ มะเขือเทศมาจากสวนนี่สวนจุ่มพุงนี่มาเด้อมาเด้อ ต้องเอาซอสใส่ค่ะพี่น้องขอบคุณจังแซ่บ ซอสแม็กกี้ อันนี้ขนมจีนลวกไว้เลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า ถาดยังไงเครื่องเน้นๆเลยค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างคิดอยากไหมจ๊ะ คิดอยากมาเด้อมาเด้อว่ามากปากเปียกสาวเดือนมา
Oh.
อืม อืม อร่อย
Mm.
อืม อืม
Mm.
อร่อยอืม
C'est bien.
อร่อย
Qu'est-ce que t'as fait, bébé?
อืม มาเห็นกัน
Bébé.
อันนี้กุ้ง กุ้งดอง อื
Bébé.
ม ครับ ตำคำไง มาค่ะ อันนี้ผักคะน้าเลยพี่น้อง บัส วย
Maman, moi j'avais cuisiné.
อัพเพค่ะ
Moi j'avais cuisiné.
กินข้าว ก่อน
Là, je suis en train de manger.
วันนี้มีแดดพี่น้องค่ะ แดดออกสีกล่องสวยเลย ว่ามืด หอย หอยเชอรี่ ตำตำสาวเหลี่ยม แซ่บ บ่เผ็ดมากค่ะ คนกินแซ่บ แซ่บดีค่ะมาแล้ว อืม แม่เริ่มผัก ผักคะน้ากรอบๆ
Bah tu peux en manger aussi ça. Tu peux manger aussi les capounes là.
โอ้ อืม
Là, les.
อันนี้ เอาไหมหมูยอ หมูยอ
Bah, c'est quoi?
ผัก หมูยอ พูดสิหมูยอ
Non.
ไม่เอา เป็นไร
Mais pète, non.
อืม ไปเล่นผักมาแล้วสวน ไข่ต้ม คนละลูก อืมลืมมาละ ลืมมาละ มาพี่น้อง จับอาจจะไม่เห็นทุกอย่างแล้วนะ มาแต่สวนซะเลยเนี่ย คำเนี่ย หอย ครับบ่ เอาแขนเสื้อขึ้นนะ เปียก อืมกุหลาบปะ แบ่งกัน <laughs> คือลูกเบล
Maman.
อืม กินลูกกัน เผ็ด กินปะกินปะน่ะอ๋อ กินปะคะน้า
Yeah.
คะน้ากรอบๆ
Mm.
อืม คะน้านี่ปลูก ปีแรกๆมาอยู่ค่ะ บ่ยอมตายหิมะมาก็ขึ้นมาใหม่เออหิมะถมแล้วก็ตายแต่ว่า พอหิมะไปก็ขึ้นมาใหม่มาจ้ะ ดีครับ แซ่บดีค่ะพี่น้อง
Dans le camion de glace, papy.
เครื่องเน้นๆหลายอย่าง อยากกินหยังก็ใส่ลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
Papy, papy, papy. Papy, papy, papy.
ฟังฟังให้แม่เว้า
Oui, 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 oui.
เดี๋ยวเว้าสวนแม่เนาะเนาะเนาะ อืม ตำส้มตำ ตำส้มตำถาดนี้เครื่องเยอะๆจะอร่อยค่ะพี่น้องวันนี้อยากกินอะไรก็ใส่ลงไปเนาะพี่น้อง มาค่ะ ดอง หอย หมึก ลวก ครับแซ่บดีค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ แคบหมูกรอบๆ มันมีไข่เม็ดกระถิน กินเลยลูกอันนี้เผ็ด อันนี้กินได้
Ah, attends, attends. Je vois un truc chez toi.
โอเคเอออันนี้เผ็ดหรือเปล่า ไม่เผ็ดอะไร
Ah, c'est pas prêt.
กินน้ำแม่ เผ็ดเหรอ อ๋อ โดนมันโดนส้มตำมาลูกเผ็ด กินไข่เนาะ
Tu fais goûter ça?
เนาะ ก็มาก็มาเลย อืม
Mmh.
สลัดมันจะสด เริ่มเผาแล้วอืม
Maman, regarde, regarde la cuillère.
เก่งอืม
Elle peut faire aussi avec les, avec Annie.
เอ้ย ตำแซ่บป่ะพี่น้องตำเผ็ดพอดีกินแซ่บแซ่บ วันนี้ประมาณสิบหน่วย <laughs> บ่เผ็ดหลาย อืม ครับ หมูยอ อืมก็กระนกกระเนกกระโต ขาบ่ทอกันเนาะ ติดลิขสิทธิ์เนาะ เพิ่งกระตุย
Sept.
ติดลิขสิทธิ์แล้วก็ ต้องแบ่ง แบ่งกับเขาเงิน อืม หวาน อืม กินเบิด ฉ่ำมาก แช่แค่ชั่วโมงเดียวอ่ะให้ซอสเอ่อโชยุไหมจ๊ะ ซอสเกาหลีป่ะ ดำ ดำดี หอย อิ่มแล้วเหรอลูกไข่ไม่หมดเลย ได้เลย แหวกออก วันนี้ไปหาเก็บเห็ด วันนี้เลี้ยงคนน้อย วันนี้หมาหมูไปเก็บเห็ด ต้องโอ้ฝรั่ง อืม ครับ งานใส่งานใส่บ่ปากบ่เบา <laughs> แซ่บไปแล้ว มึงตาทากินก็รู้แล้วค่ะแซ่บ คุณหน่อยอิ่มเลยพี่น้อง กระเบิดซุป เอาล่ะพี่น้องจ๋าป๊าดแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ยกินแบบจุกเลย <laughs> เหลืออันปูอัด กับหมูยอหน่อยนึงค่ะพี่น้องบ่ไหวค่ะจุกอีหลีค่ะหลายค่ะถาดใหญ่เลยจ้ะนี่เด้อ ถาดใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะ <laughs> ขน่อยก็กินอิ่มแล้วพี่น้องสิไปเอาไอศครีมมาให้เล่าบัดที่นี่จ้าอืม มาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube ด้วยนะจ้าเด้อสาวเดือนแฟนเพจแล้วก็สาวเดือน ชาแนล ค่ะ
Impossible, impossible.
ดักก่อนดักก่อนแม่พูดก่อน สวัสดีเพิ่นก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาไอศครีมให้เพิ่นอยากกินไอศครีมค่ะพี่น้อง <laughs> พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าฝนตกดูแลสุขภาพอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะบ๊ายบายก็แม่กัน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ไปเร็วมาเร็ว